สวัสดีค่ะ ศูนย์วิปัสสนาท่าช้าง จังหวัดจันทบุรี ขอเสนอธรรมะประจำวัน โดยพระวชิรญาโณ
ฟังธรรมะ วันนี้ของเยอะมากเลยของใส่บาตร แล้วตอนมาเคนอาจารย์อาตมาก็ปรุงนะขำ ก็สมัยก่อนอาจารย์คือเหมือนเวลาไปอยู่วัดใหญ่ๆเงี้ย เราไม่มีโอกาสที่จะประเคนเลยนะเขาจะมีคนไปประเคนประจำเลย แล้วเราก็ไม่มีใครสอนนะเราคิดว่า เอ๊ะแล้วเราไม่ได้ยกเลยไม่ได้ไม่ได้กระทำเลยเนี่ยเราจะได้บุญยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราคิดไปต่างๆนานาเลยนะ พอวันหนึ่งอาจจะได้ถึงการประเคนแล้ว พอไปประเคนอ่ะมันจะมันคิดไปเองอาจจะโยมมันรู้สึกแบบเหมือนยกของหนักๆแล้วโอ้บุญวันนี้ได้บุญใหญ่อะไรเงี้ย คิดไปเองอะนะได้บุญใหญ่อะไรเงี้ยแต่เวลาพอเขาจะเรียกผู้ส่วนมากจะให้ผู้ชายไปประเคนใช่ไหมจ๊ะไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากไม่ต้องใช้ผ้ารับอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วเราก็เขินอีกนะสมัยก่อนมีตัวตนน่ะเนาะเขินเพราะว่าไปวัดอ่ะก็ไม่รู้รู้จักใครเขาอ่ะเพราะว่าต่างคนต่างมาจ้ะเขาไม่ได้รู้จักใครเขาเวลาจะออกไปเหมือนข้างหน้าที่คนจับจ้องอย่างเงี้ยเออก็กลัวทำผิดทำถูกอะจ้ะก็กลัวมั่ง แต่พอมาทีเนี้ยกลับกลายเป็นที่เนี้ยเขาน่ารักเลยนะเหมือนกลายเป็นประเพณีเลยนะ ถ้าเหมือนใครอยู่นานๆอ่ะเขาก็จะให้เกียรติคนที่มาใหม่ประเคนอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้ซึมซับในอารมณ์นะพอเหมือนเรารู้แล้วใช่ไหมจ๊ะก็ดีแต่ทีเนี้ยพอเมื่อมาศึกษาจริงๆมันอยู่ใจเรานี่แหละใจเราปล่อยปรงใจเราปล่อยละสละได้จริงหรือเปล่า ไม่ใช่กับการที่เราประเคนแต่เราก็รีบจิตมันก็ส่งออกไปข้างนอกว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว เอ๊ะจะต้องรีบไปแล้วทำไมพระเรื่องมากต้องรับช้าอย่างงู้นอย่างนี้พิจารณาอาหารช้าจังเมื่อไหร่จะ เมื่อไหร่จะให้พรอะไรอย่างเงี้ยนะแทนที่จะได้บุญเขาสาให้มาประเคนนั้นน่ะแต่ใจเราเป็นคิดเป็นอกุศลได้อย่างเงี้ยแทนที่เราจะมาปล่อยใจสละละวางเบาๆอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นได้ อกุศลในวันนั้นคิดไม่ฉลาดแล้วเห็นไหมเริ่มต้นชีวิตเบื้องเช้านั้นนะคิดไม่ดีแล้วแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็เคยสอนไว้ว่า ถ้าฤกษ์งามยามดีของพระพุทธเจ้าใช่ไหมจ๊ะเมื่อตื่นขึ้นมาหลังจากนั้นน่ะถ้าคิดดีหลังจากนั้นก็คือฤกษ์งามยามดีแหละอืมถ้าหลังจากนั้นดันไปคิดดีตอนยามสายหลังจากนั้นก็คือฤกษ์งามยามดีแล้วอย่างเงี้ยก็คือว่าถ้าเราคิดสิ่งดีสิ่งงามมาจากหลังจากนั้นก็คือฤกษ์งามยามดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเก้าโมงเก้านาทีอะไรอย่างเงี้ยอืมมีเวลาเลิกสะดวกอะไรของเราก็ทำตามแบบนั้นแหละจ้ะพอเมื่อใจเราเป็นปกติใจเราสบายเวลาจะน้อมไปทำอะไรดีไหม อ่ะมันก็ดีเป็นปกตินั่นแหละแต่ทีเนี้ยถ้าเรามีใจขุ่นมัวมีใจโมโหโกธาเวลาเราไปทำของอะไรดีไหม ร้อนใจร้อนรุนแรงยังโมโหอยู่เลย ลองสังเกตจ้ะคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมมานะเวลาเขาโมโหโวยวายเนี่ยอย่าไปเข้าเข้าใกล้เขาเลยนะเผลอๆจะโดนพานด้วยนะเห็นไหมจะรู้สึกร้อนเลย ไม่ต้องอะไรมากจ้ะเวลาเราจิตกระดิกเนี่ย หรือเรียกว่ากิริยาของจิตนั่นนะ ก็ ดูจะว่าพอเราจิตกระดิกเนี่ยดูซิว่าเวลาเราจะน้อมไปทำอะไรอ่ะถ้าจำได้ดีปะล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะทำใจให้มันปกติสบายสบายสงบอย่างเงี้ยจ้ะ ถ้าเรามีการพิจารณาบ่อยๆอ่ะจากที่เรามีสิ่งกระทบจากที่มันจะกระดิกมากเป็นเวทนาสักสิบแปดเจ็ดอย่างเงี้ยพอเมื่อเราย้ำจิตย้ำใจไปความเบาบางก็บางลงจ้ะจากที่เคยโมโหสักหกสักห้าอาจจะเหลือแค่สองสามเออไปไปมาๆเขาสิ่งต่างๆนั้นทำอะไรเราไม่ได้เลยเพราะว่าเราคอยบอกเขาตลอดไงสมัยก่อนเราไม่เคยบอกอะเนาะเราก็จะปล่อยไหลไปมีตัวตนโมโหทะเลาะกับลูกมั่งทะเลาะคนข้างบ้านมั่งทะเลาะกับหมามั่ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตอนหลังถ้าเราเข้าใจเรื่องธาตุหรือเข้าใจเรื่องจิตนั้นน่ะเออหมามันก็ไม่ได้มีอยู่จริงเออคนนู้นเขาก็เป็นแบบนั้นแบบนี้เราก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะพอเข้าใจเขากลับกลายเป็นเหมือนแบบเออปลงปล่อยเลยจะไปโกรธเขาทำไมจะไปโมโหเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย อาตมาก็ขำนะมีอยู่เรื่องนึง คือมีคนแก่นั่นแหละเขาก็ชอบปฏิบัติธรรมอ่ะ แล้วก็ คนข้างบ้านนะเขาไปเข้าใจผิดอะไรไม่รู้ลุงเขาไปจอดรถมอไซค์อะไรขวางหรือยังไงก็ไม่รู้จ้ะจากนั้นที่ลุงเขาก็ไม่ได้จอดนะใครมาขยับรถลุงเขาไปไม่รู้เนี่ย แล้วคนข้างบ้านนะ เด็กหนุ่มเนี่ยก็ด่าลุงเขาใหญ่เลยนะด่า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 อยู่เนี่ยด่า ลุงก็เฉยไม่รับรู้เลยก็ก็ฟังไงฟังแบบยิ้มยิ้มอะนะก็รับไม่ได้ว่าไงก็ฟังด่าด่าด่าเสร็จ ยุงจังเมตตาอีก กลัวเด็กหนุ่มคอแห้งเอาน้ำไปเสิร์ฟให้อีก ด่าจนหมดแรงไปเองอะจ๊ะจนสำนึกไปเองอะจ๊ะเด็กวัยรุ่นสำนึกไปเองว่าโอ้โหด่าลุงไปขนาดนี้ยุงยังไม่ยังไม่เป็นไรเลยรู้สึกไปเองอะคนเขาดีอะนะ นี่แหละเห็นไหมพอเมื่อถ้าเราไม่ตอบโต้เห็นไหมก็ไม่มีการทำร้ายร่างกายหรือไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วยิ่งอยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกันเนี่ยจ้องมีปัญหากันอยู่แล้ว ประจำเลยล่ะ กล้วยยื่นไปบ้านเขามั่ง <laughs> กิ่งกิ่ง กิ่งผลไม้กิ่งมะม่วงอะไรเงี้ยยื่นไปบ้านเขาบ้างเออแล้วก็ชอบแบบ แบบเขาเรียกขิงกันนะนะขิงกันคอยจะไอ้งุ่นยังไงอย่างเงี้ยเป็นเป็นทุกทีเลยจ้ะแสดงว่าน่าจะมีกรรมเกาะเกี่ยวกันเห็นไหมบ้านในประเทศไทยมีตั้งหลายร้อยแปดพันหลังไม่ต้องอยู่ข้างบ้านกันด้วยนะ แล้วต้องเอาหมาขี้ข้างๆกันด้วยนะที่มีเดินเยอะแยะไม่อะบางทีชอบแกล้งอะจ้ะเอาหมาไปขี้หน้าบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตลกกันจ้ะโยมอาตมาที่พูดแบบเนี้ยเพราะอาตมาเคยอยู่บ้านแบบอย่างนั้นมาก่อนอาตมาเข้าใจ แล้วทีนี้พอได้มาอยู่สวนนะจ๊ะโอ้โหเหมือนเปิดโลกทัศน์เลยสบายจ้ะ คือสมัยก่อนบ้านมันติดกันใช่ไหมจ๊ะแต่พออยู่สวนน่ะ โอ้ยสวนนะส่วนมากคนน่ะเขาไม่ไม่ใช่มีที่น้อยๆกันมีทิ้งยี่สิบสามสิบไร่อ่ะถ้ากับว่าเราไปอยู่หัวโดเลยรอบสามสิบไร่กว้างเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีใครมาวุ่นอ่ะเปิดเพลงก็ได้ยิงปืนอะไรทำอะไรก็ได้ที่เสียงดังๆก็ไม่มีใครมารบกวนเราอะนะ แล้วคนอื่นเขาไม่อยากมารบกวนกับเราอะพอเวลาเข้าสวนมันน่ากลัวจ้ะมันค่อนข้างจะเวแบบเคว้งคว้างน่ากลัว เพราะว่าเหมือนสัญญาเก่าๆอ่ะจ้ะคนทำสวนนะส่วนมากเขาจะมีปืนใช่ไหมเข้ามาก็กลัวจะโดนยิงกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เข้าบ้านเขาไม่เหยียบเข้าไปที่สวนข้างๆเลยนะกลัวจ้ะกลัวโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ติดค้างโยมไว้แล้วจ้ะก็มาพูดเรื่องสมัยพุทธกาลนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยซอยจ้ะซอยออกไปสองช่วงเพราะว่าถ้าพูดมันเนี่ยนาน นานแล้วเดี๋ยวเวลามันจะเกินไปโยมต้องต้องกินข้าวทำอะไรทำธุรกิจธุรการทำใบตองทำอะไรอย่างนี้ด้วยจ้ะ อาตมาก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะจ๊ะโยมก็คือว่าตอนที่เราศึกษาตั้งแต่เล็กยันโตหรือว่าเข้าวัดอ่ะเราจะได้ยินคุ้นชินมากเลยว่า อัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะอ่า พระอานนท์เป็นพระอุปถากอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ยินส่วนมากแค่นี้ใช่ไหมพระราหุลอะไรเงี้ยที่เกาะเกี่ยวกับพระพระพุทธเจ้าจ้ะ แต่อาตมาไปเจอเอ้า มีคู่แต่ถ้าคู่เบื้องซ้ายเบื้องขวาเขาเรียกว่าคู่อัครสาวกใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าคู่อัครสาวิกา ก็คือภิกษุณีนี่แหละ ไม่เนี่ยโยมรู้ไหมว่ามีภิกษุณีเบื้องซ้ายเบื้องขวา เอออาตมาก็ไม่เคยรู้เลยเพิ่งมารู้ในตอนที่อ่านหนังสือนี่แหละว่าเออมีแบบนี้ด้วยเหรอแล้วกลับกลายเป็นแบบเฮ้ยเหมือนเราก็คงเข้าใจว่าเราก็คงเป็นแบบโยมนั่นแหละแล้วก็เคยเอามาให้ได้ความรู้ว่าเฮ้ยไม่มีใครเคยมาเล่าถึงบุคคลท่านนี้เลยอ่ะสองท่านเนี่ยอืมก็แสดงว่าได้เป็นความรู้แล้วโยมก็ได้เหมือนเปิดโลกทัศน์ใหม่ที่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เบื้องซ้ายเบื้องขวาที่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ย แล้วพออ่านหนังสือจะอาตมาก็งงนะไอ้ภิกษุณีไม่งงอยู่แล้วพอรู้อ่าภิกษุใช่ไหม ภิกษุเป็นผู้ชายใช่ไหมเป็นนักบวชนั่นแหละภิกษุณีก็เป็นผู้หญิงนักบวชใช่ไหมเอ๊ะแต่อาตมาก็ ใครนะอ่านสัมมเนรีสัมมเนรีใครวะเนี่ย อ่าถ้าสัมมเนรผู้ชายใช่ไหมถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกสัมมเนรก็บวชได้เหมือนกันศีลสิบเรียกสัมมเนรีอย่างเงี้ย เอออาตมาก็อ๋อเวลาถ้าเป็นผู้หญิงอะไรเขาจะลีลีหน่อยเติมลีลีเข้าไปเงี้ยอ่าแบบสาวกก็กลายเป็นสาวิกาชื่อมันจะนุ่มหน่อยเป็นเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยจ้ะ นั่นแหละอาตมาก็โอ้ดีดีดีมากเลยเหมือนกันเลยจ้ะผู้หญิงก็เหมือนกันเบื้องซ้ายเบื้องขวาเหมือนกันพระพุทธเจ้าให้เบื้องขวาคือผู้มีปัญญาวันนี้จะมาเล่าถึงพระเขมาเถรีเป็นผู้มีปัญญาที่พระพุทธเจ้าได้ทรงไว้ให้เป็นแบบเบื้องขวาในของผู้หญิงนะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งจะมีผู้มีฤทธิ์มากชื่อว่าพระนางเอ้ยไม่ไม่เป็นพระนางแล้วเขาเป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นพระอุบลวรรณาเถรี ชื่อว่าพระอุบลวรรณาเถรีเบื้องซ้ายผู้มีฤทธิ์มาก เบื้องขวาเนี่ยพระเขมาเถรีเนี่ยไหมเราจะไม่คุ้นชื่อเลยเพราะเราจะไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยได้จำไม่เคยได้ดูดซับไว้ แต่พอ อ่าเราจะได้ยินพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรประจำเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมจ๊ะ เออแต่ทีนี้ก็ได้มาฟังสิ่งแปลกๆใหม่ๆก็ทำให้มันจะดูดซับได้ดีเพราะว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่อย่างเงี้ย อืม คือ มีแนวคิดธรรมะสอดแทรกอยู่ในเรื่องพวกเนี้ยอยู่มากเหมือนกันจ้ะ ก็คือในสมัยหนึ่ง ในสมัยหนึ่งอัตมาจดเลยชื่อยาวชื่อหมายถึงคนนั้นนะ ในสมัยหนึ่งอะจ้ะในพระพุทธเจ้าอ่ะก็จะมีการอุบัติเกิดขึ้นใช่ไหมเยอะมากเลยในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่า ปทุมุตตระจ้ะปทุมุตตระ แล้วพระนางเขมาเนี่ยพระนางเขมาก็ได้เกิดในเกิดในกรุงหงสาวดีแม่ชื่อเหมือนพม่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มันก็เนี่ยโยมการเกิดตายมันทับซ้อนไงชื่อมันก็ค่อนข้างจะแบบ ไม่ไม่ไม่หนีไปไหนอ่ะมันก็เหมือนเหมือนกันอย่างนั้นนั่นแหละอืมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยเกิดในกรุงหงสาวดีแล้วทีเนี้ยแล้วในแต่ละพระพุทธเจ้าจะก็จะมีพระอัครสาวกใช่ไหมปกติอย่างเงี้ยแล้วอยู่แล้วจะเพราะว่าสะสมบารมีได้มาพบเจอเจอเจอกันอย่างเงี้ย แล้วว่าพระ พระอัครสาวกท่านก็ได้บิณฑบาตเที่ยวไปปกติอย่างเงี้ยแหละจ้ะแล้วพระนางเขมานั้นนะก็ได้เห็นแล้วก็ได้ใส่บาตรนะนะ พระพระเถระท่านเนี้ยชื่อว่าพระสุสุชาตะเถระได้มารับบิณฑบาตปกตินั่นแหละเป็นอัครสาวกก็ต้องรู้แล้วเป็นอย่างน้อยก็ก็เป็นอริยบุคคลนะส่วนมากก็เป็นพระอรหันต์นะจ๊ะที่ใกล้เคียงพระพุทธเจ้านะ แล้วอาตมาอ่านเรื่องอะไรพวกเนี้ยเวลาใส่บาตรกับพระปัจเจกพระพุทธเจ้าหรือพระอาหารหันต์อะไรเงี้ยโหย จะมีได้ จะมีได้สิ่งแปลกๆสิ่งพิเศษส่วนมากนะอืม แล้วก็ได้ใส่บาตรใส่บาตรก็คือข้าวต้ม อาจจะจินตนาเป็นข้าวต้มมัดอย่างนี้ก็ได้ ใส่ข้าวต้มมัดนั่นแหละใส่ข้าวต้มมัดไปสาม สามมัด แล้วก็ เปล่งอธิษฐานในใจนะเปล่งอธิษฐานความปรารถนาว่า ขอให้ข้าพเจ้าอ่ะได้มีพระปัญญาแบบเนี่ยพระรูปเนี่ยพระสุชาตะเนี่ยพระรูปเนี่ยได้มีปัญญาในพุทธในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไปด้วยเทอญอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นนะจ๊ะนางก็ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละแต่คนสมัยก่อนเขาจะพยายามคืออย่างน้อยเนี่ยเขาจะมีศีลประจำใจเลยเหมือนอย่างน้อยคือมีศีลห้าเปรียบเสมือนกับเป็นเนื้อเดียวกับตัวไปเลยอย่างเงี้ยจ้ะจะไม่อยากทำผิดอะไรเลยจะรักษากุศลได้ดีมากอืมแล้วก็จะไม่ประมาทในกุศลนั่นแหละก็จะทำกุศลอยู่ตลอดอยู่เป็นนิจนะจ๊ะเมื่อได้ตายไปใช่ไหมเนี่ยพอได้ตายไปใช้คำว่าท่องเที่ยวเลยนะได้ท่องเที่ยวอยู่ในเมืองมนุษย์อยู่ในเมืองสวรรค์ในเป็นเทวโลกกับเมืองมนุษย์ก็คือเนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ย เป็นจำนวนแสนกัป แสนกัปทีนี้อาจจะมาอยากรู้เลยว่ากัปหนึ่งมันเท่าไหร่ ข้องใจมากเปิดเซ search เน็ตเลย search เน็ตเลยเขาว่าอ้างคำพระไตรปิฎกอะจ๊ะเขาก็บอกว่าในพระไตรปิฎกอ่าพระพุทธเจ้าเคยบอกประมาณนี้ว่า เปรียบเสมือนกับภูเขาภูเขาที่มีลูกหนึ่งใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ โยชน์โยชน์คูณโยชน์ กว้างกว้างโยชน์หนึ่งสูงโยชน์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าโยชน์หนึ่งเท่ากับสิบหกกิโลเมตร ฐานเนี่ยสิบหกกิโลเมตรสูงสิบหกกิโลเมตรแล้วในหนึ่งร้อยปีเอาผ้าแพรผ้าแพรบางไหมผ้าแพรผืนนั้นน่ะใหญ่เท่าภูเขาอะแค่ร้อยร้อยปีเองนะร้อยปีเอาผ้าแพรมาลูบภูเขาแล้วให้ดินติดผ้าแพรไป จนกว่าจะหมดอ่ะนั่นน่ะคือหนึ่งกัป อาตมาปิดเลยพอ อาตมาเลิกเลยไม่อยากรู้แล้วปิดโทรศัพท์เลยพอพอโอ้ยมันขนลุกอะแบบโอ้ยไม่อยากไม่อยากนับ แล้วนี่แสนกัปอะ แล้วร้อยปีอะเอาเอาผ้าแพรมาลูบภูเขาให้หมดอะ แล้วคิดดูไม่ใช่อะถ้าวันหนึ่งลูดวันหนึ่งลูดก็ยังพอไปไม่ได้ร้อยปีอะหงำเหงือกขนาดไหนอะเอาผ้าแพรมาลูดแล้วผ้าแพรบางใช่บางเฉียบเลย โอ้โหพอพอได้ฟังแค่นี้ จบจบเลิกเลิก แล้วสิบหกกิโลเมตรอ่ะสูงสิบหกกว้างสิบหกโอ้โห ท่านได้เปรียบแบบเนาะแบบเปรียบดีอย่างเงี้ยจ้ะกับแบบ ให้มันจับต้องได้นะจับเป็นนามธรรมอ่ะจนเออกัปหนึ่งโอ้นานมากแล้วนี่แสนกัปอ่ะ แล้วคิดดูว่ามีบารมีขนาดไหนอ่ะ อ่ะแล้วสุดท้ายจนมาชาติสุดท้ายนี่แหละได้มาเกิดได้มาเกิดเป็นตระกูลสูงศักดิ์เลยเกิดในตระกูลพระราชานั่นแหละเกิดในตระกูลพระราชาที่กรุงสาคละ แคว้นมัทธะอาจจะเป็นลูกพระราชานั่นแหละแล้วจนได้เติบโตใช้ชีวิตปกตินั่นแหละแล้วจนได้เป็น เทวีของพระเจ้าพิมพิสาร ก็เราจะได้ยินชื่อนี้มากเลยใช่ไหมพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้ไปตาบทูลถามพระพุทธเจ้าตอบปัญหาข้อนั้นข้อนู้นทำบุญอะไรเงี้ยเพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารนั้นนะได้เป็นอุปถากอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ดูแลพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิดเลยเงี้ยจ้ะเวลามีเรื่องมีราวอะไรเงี้ยหรือว่า มีการที่ทำถวายทานอย่างปาณีตอะไรเงี้ยพระพระพระเจ้าพิมพิสารน่ะจะเป็นผู้อุปถากพระพุทธเจ้าเลย แล้ว ด้วยความที่เป็นพระเทวีนะจ๊ะเวลาพระเจ้าพิมพิสารน่ะได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยปกติใช่ไหม แล้วก็เหมือนเคยสดับรับฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแต่คือไม่ไม่ได้ไปหาพระพุทธเจ้าโดยตรงใช่ไหมก็เล่าจากบุคคลอื่นเล่านั่นแหละแล้วพระพุทธเจ้าอ่ะท่านก็พูดถึงโลกถึงโทษของการมัวเมาในรูปอะไรอย่างเงี้ยมัวเมาในรูปแล้วเหมือนตนเองอ่ะเป็น เป็นไอเนี่ยเจ้าฟ้าเจ้ากษัตริย์เนาะแล้วเป็นผู้หญิงมัทเทวีต้องสวยงามอยู่แล้วอ่ะก็ต้องมีความติดใจในรูปสวยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทีเนี้ยไม่กล้าไปเฝ้าพระทศพลก็คือไม่กล้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้านั่นแหละกลัวพระพุทธเจ้าทรงจัดตำหนิติเตียนเอาเพราะว่าตัวเองสวยแล้วเดี๋ยว คือคิดว่ายังไงพระพุทธเจ้ากลับไปสั่งสอนนั้นต้องบอกตัวเองแน่เลยว่าอย่าไม่ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เงี้ยก็กลัวไม่กล้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยจ้ะ แล้วทีเนี้ยพระพิมพิสารก็รู้สึกแล้วว่าอุ๊ยตัวเองอ่ะเป็นถึงอุปถากอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าแต่เนี่ยอัครมเหสีเนี่ยทำไมไม่เคยไปเยี่ยมเยียนไม่เคยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นเป็นเหมือนคนใกล้ชิดพระพุทธเจ้าเลยแต่อัครมเหสีเนี่ยไม่เคยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยแล้วทีเนี้ยก็เลยได้มีพระดำริอะจ้ะก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีนะหากลอุบายจ้ะว่าจะให้ อ่าพระเทวีของท่านเนี่ยพระพระเขมาพระเขมาเนี่ยพระเทวีเนี่ยได้จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าบ้างเพื่อพระพิมพิสารนะเวลาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เกิดความสบายใจจ้ะได้ฟังธรรมใช่ไหมก็อยากให้พระอัครมเหสีเนี่ยได้ฟังสิ่งดีๆงามๆบ้างก็เลยได้ออกอุบายให้กวีอ่ะกวีต่างๆในเมืองเนี่ยแล้วก็มาช่วยกันประพันธ์พรรณนาสิ่งต่างๆดีๆเลยนะที่เกี่ยวกับพระเชตวันวิหารนะจ๊ะก็คือวัดที่พระพุทธเจ้าท่านอยู่นั่นแหละพระเชตวันวิหาร แล้วก็พรรณนาบอกว่าวัดดีงามอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอาตมาปรุงนะปรุงหมายถึงว่าตอนสมัยก่อนเขาตีกลองปึกโป๊ะปึกโป๊ะปึกอะไรเงี้ยก็มีคำพูดแบบจริงจับจริงจับแบบคนไทยอะไรเงี้ยนะนะสไตล์นั้นแล้วก็มีกรแบบเหมือนหนังจักรจักรวงวนเห็นไหมที่เขาเอื้อนๆมันคำมันสวยแล้วก็ได้บอกกล่าวสิ่งดีๆสิ่งดีๆงามๆอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็ทำให้พระพระเทวีนั้นน่ะ โอ้อยากไปดิอยากไปพรรณนาไว้ซะดีเลยอยากไปพระเชตวันเลยอยากไปเที่ยวดูเลยอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วทีเนี้ยก็ จะกำลังทรงเสด็จไปและเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วแล้วทีนี้ ด้วยพระพิมพิสารนะจ๊ะพระเจ้าพิมพิสารอยากให้พระอัครมเหสีเข้าเฝ้าอย่างจริงจังนะ แล้วก็บอกว่าคนติดตามอ่ะ ว่าทำยังไงก็ได้ยังไงต้องให้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะถ้าพระนางเนี่ย แบบเกรี้ยวกราดหรือว่าไม่รับฟังคำของของเนี่ยคนติดตามเนี่ยให้อ้างเราได้เลยให้อ้างใช้คำสั่งพระราชาหรือว่าพระราชาเป็นผู้รับสั่งเออการงอแงไงการงอแงกันหนีกลับก็บอกว่าไม่ได้พระราชาท่านสั่งไว้อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ได้ไปใน เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านั่นแหละจ้ะ ครั้งที่เสด็จไปนะพระพุทธเจ้าเห็นแต่ไกลแล้ว พระพุทธเจ้า ท่านเห็นแต่ไกลแล้วจ้ะแล้วทีเนี้ยโอ้ย น้อยน้อยเรื่องจะโยมที่พระพุทธเจ้าจะแสดงฤทธิ์จริงไหมไม่ค่อยได้ยินเลยนะน้อยมากแต่พระพุทธเจ้าท่านแสดงฤทธิ์เลยนะท่านแสดงปะอ่า เนรมิตเทพอัปสรเทพอัปสรเนี่ยก็คือเทพเวลาถ้าขึ้นไปอยู่ในชั้นสวรรค์เนี่ยก็จะมีเทพอัปสรเป็นบริวารก็คือมีเทพหน้าตาสวยสดงดงามเลยจะมาถวายงานให้ให้ให้เราถ้าเราได้ขึ้นไปอยู่อ่ะอ่าถ้าเราได้บุญอ่ะก็จะคอยปฏิบัติทำอาหารอาหารทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเป็นบริวารเรานั่นแหละ ก็ได้ เนี่ยแหละ มีเทพอักษรใช่ปะแล้วก็กำลังถวายงานพัดขอบพุทธเจ้าอยู่ถวายงานพัดอย่างเงี้ยแล้วด้วยที่ พระเทวีจ้ะพระเขมาพระเขมาท่านได้เห็นใช่ไหมแล้วก็ตึงตาตึงใจดิก็เนรมิตเทพอักษรนะเป็นเทพเทวดาเนาะสวยงามดิแล้วยืนเขาเรียกว่าถือเอานิมิตเออคำว่านิมิตก็คือเหมือนเนี้ยเราอาตมาเห็นเงี้ยนิมิตก็คือหมายถึงว่าระบบประสาทเนี่ยตาเนี่ยมันสร้างที่บอกรูปขันธ์ทำหน้าที่นั่นแหละเออเขาเรียกว่านิมิตนิมิตนั่นแหละ อนุพยัญชนะก็คือว่าสิ่งแยบย่อยอ่ะว่าว่าเหมือนเห็นโยมนะแสนชัยเนี่ยก็เห็นหูตาจมูกอะไรอย่างเงี้ยก็คืออนุพยัญชนะก็คือแยกย่อยอีกทีนิมิตก็คือโดยภาพใหญ่ โดยภาพใหญ่ที่เห็น ที่เห็นนะแสงชัยเนี่ยเขาเรียกว่าถือเอานิมิตก็คือว่าถ้าถ้าไม่ถือเอานิมิตไม่ถือเอาอนุพยัญชนะก็คือการยิงขันนั่นแหละ คือไม่ให้สิ่งพวกเนี้ยมันตกค้างหมักดองก็คือเราบอกรูปขันธ์ทำหน้าที่อย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยด้วยพระนางอ่ะได้เห็นเทพอักษรแล้วมันตึงใจเนาะก็เลยถือเอานิมิตเห็นปุ๊บสวยดิสวยกำลังยืนพัดอยู่แล้วทีเนี้ยพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์เลยแสดงแสดงฤทธิ์ให้เห็นวัยปฐมวัย อ่าปฐมวัยมัชฌิมาวัยแล้วก็ปัจฉิมวัยคือให้เห็นวัยที่หนุ่มสาว วัยกลางคนแล้วก็วัยชราเลยในเวลาแบบเดียวกันแล้วค่อยๆเคลื่อนอย่างเงี้ย ค่อยๆเคลื่อนแล้วจนนั่งพัดอยู่จากวัยรุ่นน่ะ จนวัยรุ่นหนุ่มสาวแล้วจนเขียวหนังค่อม หนังย่นฟันหักเลยแล้วก็พับลงไปเลยตายอ่ะพับกิ่งไปกับพร้อมพัดอ่ะทีเนี้ยด้วยความตกใจพระเถ พระเขมาตกใจ ขนแบบขนลุกขนชันเลยแบบตกใจว่าโหย ขนาดเมื่อก่อนน่ะสวยขนาดเนี้ยแล้วอยู่ๆแก่ไปดูไม่ได้เลยแล้วก็ต้องตายอ่ะ แล้วมีแบบ เรามีอัตภาพแบบนี้เหมือนกันน่ะยังไงเราก็ต้องมีคติคติไปว่าที่ไปเราก็ต้องมีที่หมายหรือคติอ่ะเป็นแบบนี้แน่ๆเลย เริ่มสังเวชปลงใจแล้วว่าโหแบบ ยังไม่ทันกราบพระพุทธเจ้านะแค่ยืนแค่ยืนแล้วเห็นที่พระเจ้าท่านเนรมิตให้อย่างเงี้ยเห็นแล้วก็แบบ ใจมันสลดแล้วใจมันไม่ไหวแล้วอะใจมันไม่ไหวแล้วทีนี้ด้วยที่พระนางอะท่านเกิดตายมาเยอะใช่ไหมเท่ากับเหมือนสะสมบารมีมาเยอะแล้วแค่เหมือนมีอะไรกระดิกนิดเดียวอะที่อาตมาบอกไงเราสอนไม่เถอะสอนไม่เถอะแล้วมีสิ่งที่มันเหมือนแบบมาทำให้ใจเราแบบสลดอะเหมือนปึ๊กปุ๊บ บางทีเหมือนเอาเราจะเห็นใบไม้หล่นแค่นี้แล้วอุ๊บมัน มันไม่ไหวแล้วอะประมาณนั้นอะอารมณ์นั้นเลยยืน ยืนแบบใจสั่นและใจสั่นจะเหมือนจะเห็นว่าไม่ใช่เราจริงๆแล้วไงใจสั่นเลยพระพุทธเจ้าท่านรู้วาระจิตดิ ถ้าพูดแบบอันนี้แบบไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะถ้าถ้าวัยรุ่นอ่ะพระพุทธเจ้าท่านขยี้เขาอีกขยี้ให้มันขาดเลยพระพุทธเจ้าท่านก็เลยตัดคาถาเนี่ยแหละอาตมาได้จดนั่นแหละพระเจ้าท่านก็เลยตัดคาถาบอกกับพระเถรีนั่นแหละว่า ชนเหล่าใดถูกราคะย้อมแล้วย่อมตกไปตามกระแส เหมือนแมงมุมตกไปตามใยข่ายที่ตนเองทำไว้ ชนเหล่านั้นตัดกระแสนั้นได้แล้วไม่เยื่อใยรักกามสุขเสียย่อมบวช ประมาณนี้ แต่น่าจะลึกซึ้งกว่านี้นะเอาเป็นคำสมัยก่อนอ่ะเผื่อพูดหรือเผื่อโยมจะไปลึกซึ้งบ้างไง เนี่ยพระเจ้าก็บอกประมาณนี้จะว่าเหมือนเราอ่ะติดใจอะไรใช่ไหมแล้วเราก็เหมือนสร้างใยข่ายเป็นเหมือนใยแมงมุมเนี่ยแล้วทีเนี้ยทำไงก็ตกลงไปเป็นสิ่งที่เราไปคิดไปหาให้มันแบบต้องไปหาหมดวุ่นอยู่กับพวกเนี้ยแล้วสุดท้ายก็มาติดบ่วงกรรมตัวเองนั่นแหละที่ต้องเที่ยวตามหาสุขแสวงหาอยู่แบบเนี้ยเหมือนติดเข่ยไข่ใยแมงมุมนั่นแหละที่ตนเองได้ดักได้ทำไว้อะโดนกับดักตัวเองนั่นแหละ แล้วทำไงอ่ะก็ให้พอเมื่อตกกับดักแล้วก็ให้ตักกับดักเสียแล้วก็ละกามมาสุขสิ่งพวกเนี้ยที่มันฉาบฉวยจ้ะแล้วก็ออกบวชได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วพอเมื่อได้ฟังคาถาที่พระเจ้าได้ตรัสเสร็จนะ บรรลุเลยบรรลุพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทา ก็คือที่ฟังแล้วเหมือนบรรลุง่ายไม่ใช่ว่าเห็นไหมถ้าเราไม่ย้อนไปดูชาติแต่ละชาติที่ท่านได้เคยสะสมมาเราจะบอกว่าเอ้ยทำไมบรรลุง่ายจังมาเจอพระเจ้าฟังไม่กี่ทีกี่คำแม่งยืนด้วยยืนบรรลุแบบนั้นเลยแหละ แต่จริงๆอะแสนกัปแล้วอะโอ้โหนานไม่รู้เท่าไหร่เนาะสะสมบ่มเพาะมาแล้วด้วยที่ชาติหนึ่งอะจ้ะที่ได้ใส่บาตรกับพระอรหันต์เห็นไหมพระสุชาตะ พระสุชาตะแล้วก็เลยเป็นอธิษฐานไงขอให้ได้ปัญญาเหมือนท่านแล้วพระอัครสาวกอะจะไม่ฉลาดได้ไงใช่ไหม ทีเนี้ยผู้อาตมาอ่านหลายเรื่องแล้วเขาก็ที่บอกว่าขอให้บรรลุธรรมแบบพระปัจเจกมั่งอะไรอย่างเงี้ยที่อธิษฐานนะสุดท้ายก็ได้บรรลุธรรมแบบนั้นนั่นแหละ คือจะบอกให้โยมฟังว่ามันไม่มีความบังเอิญ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราต้องสะสมมาเห็นไหม แล้วพอทีเนี้ยจ้ะอาตมาก็สงสัยนะจ๊ะไม่หาคำตอบเองไม่ได้ว่าจะถามโยมอาจารย์หลายทีแล้วไม่ได้ถามแล้วทุกเรื่องเลยจะบอกว่าเมื่อบุคคลที่บรรลุในเพศคฤหัสถ์นั้นน่ะ จะมีอายุอยู่ได้ไม่นานอีกวันต้องนิพพานเลยเป็นพระอรหันต์ในเพศฆราวาสอ่ะ ถ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ก็ต้องก็ต้องบวชเป็นพระหรือบวชเป็นภิกษุณีถึงจะมีชีวิตอยู่ได้อาตมาก็ไม่เข้าใจนะทำไมเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นฆราวาสใช้ชีวิตไม่ได้เหรอเออทำไมต้องออกบวชอย่างเงี้ย เห็นไหมเริ่มมีคำถามแล้วแต่ทีนี้อาตมาไม่กล้าตู่ไปเองไงอาตมามีความคิดในใจนะแต่ไม่กล้ามันไม่แน่ชัดไงถ้าบอกโยมไปเดี๋ยวโยมฟังผิดจำผิดจำถูกบาปกรรมพระเลยแล้วทีเนี้ยแล้วพระนาง เขมาเถเถรีเนี่ยท่านก็ได้ได้เหมือนตรวจดูอายุตัวเองอะจ๊ะว่าอ๋อยังพอมีอายุอายุสังขารน่ะที่ปรุงแต่งเนี่ยอายุเนี่ยยังมียังมีพออยู่ได้อยู่ก็เลยจะไปขอพระเจ้าพิมพิสารนะขอบวชเพราะสมัยก่อนนะจ๊ะเวลาที่จะบวช อยู่ๆจะมาบวชเลยก็ไม่ได้นะมีกฎมาต้องไปขอผู้ปกครองหรือขอพ่อบิดามารดาก่อนถึงจะบวชได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปขอพระเจ้าพิมพิสารว่าจะออกบวชอะไรประมาณเนี้ยพระเจ้าพิมพิสารก็ ก็อนุญาตเลยจ้ะก็ได้ให้ขนหวอได้อ่านมาเลยอ่านว่าให้ขนหวอทองที่หวอทองคืออะไรวะ ก็คือแค่เหมือนแค่เจ้าฟ้าเจ้าสัตว์นะเนาะให้แบกไปอย่างเงี้ยแล้วก็แบกไปสำนักภิกษุณีแล้วก็ทำการบวชนั่นแหละอืมแล้วก็คือว่า ก็คือเหมือนแบบเป็นผู้มีปัญญาเยอะแค่ยืนเห็นนางอัปสรเห็นไหมเป็นอารมณ์อ่ะบรรลุเลยแล้วทีเนี้ยพระเจ้าท่านก็เลยได้แต่งตั้งเป็นอัครสาวิกาก็คืออยู่เบื้องขวานั่นแหละคือผู้มีปัญญาเลิศกว่าใคร นั่นแหละเป็นที่มาของท่าน แต่พวกนี้ท่านอาตมาก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มีฤทธิ์พระอุบลวรรณาเถรี พวกมีฤทธิ์จะมีเรื่องแบบฤทธิ์ๆหน่อยอ่ะจะพิสดารอ่ะอาตมาอ่านแล้วก็เฮ้ยมันจริงเหรอ อะไรประมาณเนี้ยแต่ทีเนี้ยอันนี้ผู้พระผู้มีปัญญาใช่ไหมก็จะเรียบๆธรรมดาแต่พวกเรื่องมีฤทธิ์อย่างเงี้ยอ่าจะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หน่อย แล้วน้อยมากจากที่อ่านแล้วพระพุทธเจ้าจะแสดงฤทธิ์อ่ะเหมือนท่านอ่ะมีฤทธิ์มากเลยนะแต่เหมือนท่านที่ที่โยมอาจารย์บอกอ่ะ ก็เท่านั้นเนี่ย มันไม่ใช่ทางหลุดพ้นจะต้องมาเกิดอีกพระพุทธเจ้าจะเหมือนไม่ไม่ค่อยวุ่นเรื่องพวกนี้ไม่สรรเสริญเลยจะให้มาน้อมมาวิปัสสนาวิปัสสนาอย่างเดียวเลยถึงนั่งสมาธิได้ฌานเชิญฌานสี่ได้อากินจายตนะสัญญาเนยอะไรเนี่ยที่มันอรูปฌานไปเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไม่ให้อะจ้ะก็ให้ย้อนมาแค่อยู่แค่สมาธิหล่อเลี้ยงเนี่ยเพื่อบาดฐานวิปัสสนาแค่นั้นเองเหมือนเข้าไปชาร์จสมาธิสูงๆอ่ะแล้วเพื่อก็ย่นลงมาก็วิปัสสนา ไม่อยากเหมือนท่านไม่อยากให้ไปไปยุ่งกับอะไรเรื่องพวกเนี้ยเพราะมันหลงแล้วมันยาวอ่ะมันสนุกกันเนาะเรื่องพวกเนี้ยขนาดฟังมันสนุกเลยคิดดูว่าถ้าเราไปอยู่ในโลกทิพย์โลกของจิตที่มีฤทธิ์มีเดชแบบนั้นนะโหเราจะ แหมหลงต้นหลวต้นขนาดไหนอะเนาะ อะไรประมาณเนี้ยจ้ะ นี่แหละวันนี้ก็มาพูดประมาณเนี้ย เล่าเรื่อง ตาตื่นกันเลยเนาะ แล้วพูดเรื่องขันแล้วแต่ก็ดีนะจ๊ะโยมเพราะว่าอาตมาอ่านแล้วอาตมายังรู้สึกเลยว่าเอ้ย เราไม่เคยรู้เลยว่ามีเบื้องซ้ายเบื้องขวาของ ของผู้หญิงด้วยเออได้ยินแบบอัครสาวกนี่อัครสาวิกาเออเป็นความรู้ใหม่เลยแล้วก็ให้ญาติโยมได้ได้ได้รู้ด้วย ตั้งแต่เล็กยันโตเนี่ยอาตมาไม่เคยได้ยินเลยเพราะแต่ได้ยินเนี่ยพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะอยู่นั่นเนี่ยแล้วพระอานนท์แค่เนี้ย ชีวิตอะแล้วพอมาได้เห็นไหมจำชื่อท่านไว้เลยว่าพระ พระเขมาเถรีกับพระอุบลวรรณาเถรี อืมประมาณนี้จ้ะที่เราไม่ค่อยชินเพราะว่าเราไม่ได้ฟังถ้าเราได้ฟังบ่อยก็จะดูดซับไงก็จะนึกได้ จ้ะ
ท่านท่านสามสิบกว่ายังไม่ไม่เคยได้ยินนะโยมจะเจ็ดสิบยังไม่เคยได้ยินเลย
<laughs>
ไม่เคยได้ยินวันนี้ครับฟัง
ใช่เอออาตมาก็เออแปลก
น่าจะเป็นวัวทองนะครับไม่ใช่วัวทอง
อ่าอ่าวอวอทองอะไรเนี่ย ที่อาตมา เกเรสมัยก่อนก็มีตัวตนแต่เล็กแล้วคือ เวลาเหมือนอ่านหนังสืออะไรเงี้ยสมัยก่อนอาจารย์อ่ะเขาจะชี้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนเป็นอ่านเหมือนนกแก้วนกขุนทองอ่ะแก้วกาอะไรเงี้ยแล้วก็มีบรรทัดอย่างเงี้ยใช่ไหมจ๊ะ แล้วเขาก็จะให้อ่ะแต่ละคนอ่าน เหมือนโยมอ่ะโยมนะอ่านบรรทัดแรกโยมนะอ่านบรรทัดที่สองเนี่ยจนทั่วห้องอ่ะ อาตมานับแล้วหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยตากูนี่หว่าถามคนข้างเฮ้ยมันอ่านว่าอะไรวะอ่านไม่ออกสะกดไม่ถูกเพราะมีตัวตนไงเมื่อออกตัวเองเป็นหัวหน้าห้องอ่ะอ่านไม่ออกเพื่อนล้อตายเลยนั่นแหละ <laughs> จนโตมาทุกวันเนี่ย อ่านหนังสือไม่ออก แล้วย้อนไปกลับว่าแม่มีตัวตนแต่เด็กเลยเนาะ ตั้งแต่ปอ่ะปหนึ่งปสองก็จำได้เลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยสะกิดต้นเฮ้ย ไอ้คำเนี้ยสะกดว่าอะไรวะนี่เราอ่านอย่างเท่เลยแต่เปล่าสะกดไม่ถูกอ่ะเขาคิดว่าเราเก่งไง แต่เปล่าไว้เพื่อนที่สะกดไม่ถูกอาจารย์ได้ไปอยู่หลังห้องแล้วอาจารย์ก็สอนทุกวันนี้มันเก่งกว่าอาตมาอีกพูดฟัง โอ้ยแล้วขำได้ไม่น่าเลยไม่น่าแอ๊กแอ๊กอาร์ตไปหน่อยจ้ะ เห็นไหมมีตัวตนอ่ะไม่ดีเลยไม่ดีเลยแหละตั้งแต่เล็กเลย จ้ะตั้งจิตตั้งใจจ้ะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปันจันโทปนารโสยะธามณิโชติรโสยะธา สัพพิยติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทานาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สาธุ สาธุ